เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกค่ะโปรโมชั่นดีๆสำหรับซุปเปอร์แม็กวันนี้มีมาให้นะคะมีถึงสามโปรโมชั่นเลยค่ะมาดูโปรโมชั่นแรกกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยขนาดพกพาเนี่ยสองกล่องวันนี้เราเพิ่มให้ไปอีกสี่กล่องนะคะวันนี้ยังไม่พอแล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งกล่องนะคะแถมให้ไปเลยนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ็ดกล่องแล้ววันนี้แถมฟรีจอเจลไปด้วยบอกเลยว่าจอเจลเนี่ยหอมมากๆเลยแล้วก็ใช้ดีมากๆนะคะ
อืม ใช่ อืม อืม
รวมมูลค่าทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะวันนี้นะคะก็เหลือเพียงแค่
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับห้าสิบ
อืม
สายแรกเท่านั้นนะคะที่ได้ของแถมฟรีไปเนาะอ่ะโปรโมชั่นที่สองค่ะนี่เลยหนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูลค่ะคุณผู้ชมค่ะขนาดพกพาสองกล่อง
อืม
แล้ววันนี้แถมฟรีไปอีกหนึ่งกล่องค่ะคุ้มมากๆเลยจากปกติราคา
เออ
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะวันนี้เหลือเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมและโปรโมชั่นสุดท้ายค่ะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยมีหกสิบ
อืม ครับ
แคปซูลเลยและแถมขนาดพกพาไปทั้งหมดแปดกล่องหนึ่งกล่องนะมีสี่เม็ดเลยนะ
อืม เออ
แล้วบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้ววันนี้ยังไม่พอเราแถมฟรีจอร์เจลไปด้วยนะคะและยังไม่หมดนะคะวันนี้เราแถมฟรีนาฬิกาไปอีกหนึ่งเรือนค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมมูลค่าทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเรานะคะพิเศษให้เลยในราคานี้เหลือเพียงแค่
อืม
สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรีบโทรรีบสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับห้าสิบและสายแรกนะคะย้ำว่าแถมของนะคะฟรีไปนะคะแล้วก็โทรได้เลยที่
อืม จ้ะ น่า อืม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ แอด มายาไลฟ์ได้เลยค่ะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผมนะ รีบสั่งซื้อกันเลยนะ ห้าสิบ สายแรก ดูรายการนี้ไปก็มีความสุขไป
ถูกต้อง
วิว เวลาเราคบใครเนี่ย เชื่อไหมว่าหลายๆคนเนี่ยชอบสร้างเงื่อนไข พอเราสร้างเงื่อนไขเยอะๆขึ้นเนี่ย
อ่า
บางทีอ่ะผู้ชายเขาก็ไม่อยากยุ่งนะ
ถูกต้อง
ฉะนั้นคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาจะคบใคร เอาผู้ชายก็เหมือนกัน แต่วันนี้เราอยากจะบอกว่าถ้าคุณสร้างเงื่อนไขมากๆเนี่ย เขาอาจไม่อยากคบกับคุณก็ได้นะ เชื่อไหม
ใช่
อันดับแรกเลย ผู้หญิงชอบสร้างเงื่อนไขนะ คุณเลือกเอาระหว่างฉันกับเพื่อน
เอออันนี้
อ่ะถ้าสร้างเงื่อนไขแบบนี้นี่ผู้ชายก็อาจจะเลิกได้นะ
เลือกยากจังเลยอ่ะโอ
มันไม่โอเคอย่างยิ่งนะ
้
ประเด็นนี้บอกได้เลยคุณผู้ชม หากคุณจะให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะทุกคนต้องการความสัมพันธ์ทั้งสองรูปแบบ ทั้งสนุกสนานกับเราและสนุกสนานกับเพื่อนนะบอกไว้เลยว่าให้เลือกระหว่างเพื่อนกับแฟนเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันแทนกันไม่ได้ฉะนั้นเราอย่าไปสร้างเงื่อนไขที่โง่ๆนะ
ถูกต้อง ใช
ต้องใช้คำนี้
่
ไม่เอาไม่เอานะเออ
ใช่ค่ะเอามาข้อต่อไปเขาบอกว่าบังคับให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแต่งตัวตามที่คุณชอบอันนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะโอเคเนาะเขาบอกว่าสไตล์ใครสไตล์มันเนาะคุณผู้ชมคุณควรจะตระหนักถึงเรื่องนี้ไว้ให้ดีแนะนำเขาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่อย่าถึงขั้นจู้จี้บังคับให้เขาเป็นแบบที่เราต้องการเออ
เออ อืม อืม เออ อืม
มันไม่ใช่นะคะควรเคารพในสิ่งที่เขาเป็นและเขาชอบก็โอเค อย่างเช่น
เออ
สมมติว่าวันนี้เราจะไปเจอผู้ใหญ่ แต่ถ้าเกิดเขาใส่กางเกงเอ่อเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นเนี่ยมันก็ไม่ควร
เออ
อันนี้เราแนะนำกันได้
เออ
แต่ว่าถ้ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาที่เขาเป็น
แบบไปเปลี่ยนเขาเลยอ่ะ
ใช่ อันนั้นมันก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าตอนที่เราคบกันเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแบบไหนเนาะ
อืม
แล้วพอมาคบกันแล้วจะให้เขาไปแบบว่าเออใส่นู่นใส่นี่มันก็ไม่ใช่แนวไง
ใช่ เออ เหมือนเหมือนเพื่อนพี่ไงตอนแรกผมยาว
อืม เป็นไง
แล้วผู้ชายบอกว่าชอบผู้หญิงผมสั้น
ก็ไปตัด
ตัดไปตัดพอตัดเสร็จหลังจากนั้นสองเดือน
รู้สึกแย่
เลิกผู้ชายเลิกฉันก็บอกว่า
วายตายแล้ว
แล้วไงล่ะเป็นไงล่ะฉะนั้น
ไม่น่าตัดเลย
ไม่เอานะอ่ะอีกอันหนึ่งทะเลาะกันทีไรขู่ว่าจะเลิกทุกครั้งอันนี้ไม่โอเคนะถ้ามีใช้เงื่อนไขแบบนี้แบบว่าพอทะเลาะกันปุ๊บ
เออ อันนี้ปัญหา ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวฉันจะเลิกฉันจะเลิกพอถึงวันหนึ่งเขาเลิกจริงๆเหมือนที่พี่เคยบอกว่า
นั่นน่ะสิ อ่า
ขู่เขาจนครั้งที่หก
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเออ
เจ็ด จนก็บอกว่าถ้าพูดอีกคราวนี้เลิกจริงๆแล้วก็จะเลิกไปจริงๆนะ
ก็ไปจริงๆ ใช่ค่ะมาข้อต่อไปเขาบอกว่าถ้าไม่เลิกทำในสิ่งที่เขาชอบเนี่ย
อืม
จะไม่คุยด้วย อ่า
เออ
ยังไงล่ะเขาบอกว่า มันใช่เรื่องไหมที่หากแฟนคุณชอบแต่งรถหรือว่า
เออ
ขี่บิ๊กไบค์หรือจนกระทั่งชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ถูกใจแล้วขู่ว่าจะไม่คุยด้วยจะไม่ถ้าไม่เลิกทำอะไรอย่างเงี้ยที่คุณยังไปแบบว่าช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ทุกวันได้เลยนะคะ
เออ อืม อืม อืม
หรือซื้อเครื่องสำอางใหม่ๆเกือบทุกวันแฟนคุณเนี่ยไม่เห็นจะว่าอะไรเลย เออ
เอออันนี้สำคัญนะ
อันนี้ก็อันนี้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเราอย่าเปรียบเทียบกันดีกว่านะคะ
เออ เอออีกอันหนึ่งนะเงื่อนไขนี้ไม่โอเคมากๆไปเปรียบเทียบเขากับผู้ชายคนอื่น
เออ
อ่านะมันก็จะเกิดอาการน้อยใจทันทีนะครับหากเรานำเขาไปเปรียบเทียบกับผู้ชายคนอื่นก็ใครมันจะไปดีและ perfect ได้ตลอดเวลานะครับอันที่สำคัญนะครับคุณต้องทำความเข้าใจใหม่นะแล้วก็หัดชมและให้กำลังใจคนของเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบ
จริง ถูกต้องอันนี้เรื่องสำคัญ
เนี่ยดูสิดูคนนั้นสิดูคนนี้สิดูแฟนคนนั้นสิไม่ไม่ไม่ต้องเปรียบเทียบเออ
อืม ใช่อันนี้ไม่ควร ไม่ควรเลยอย่างยิ่งนะคะ มาข้อสุดท้ายเขาว่าอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
อืม
บังคับเขานะคะให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนก่อนพ่อแม่อ่า
ก่อนพ่อแม่เออ
ใช่ อันนี้ก็ไม่ควร เพราะว่าจริงๆแล้วอะเรื่องครอบครัวต้องมาก่อนที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ
อืม
เออ นะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณตั้งเงื่อนไขข้อนี้กับแฟนคุณนะบอกเลยว่าแบบไม่โอเคไงก็เลิกนะคะมีที่ไหนนะคะให้ให้รักแฟนขนาดลืมห่วงใยพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเนาะ
อืม อืม เออ
ลองทบทวนดูดีๆ
ใช่
บางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนนะคะ ก็ควรมีช่องว่างกันบ้างให้เขาได้มีเวลาไปดูแล take care พ่อแม่กันบ้างเนาะ
ใช่ครับเงื่อนไขที่สำคัญ
ใช่
ผู้ชายรักแน่นอน
อ่า
เธอต้องทานซูเปอร์แม็กอ่าถ้าผู้หญิงตั้งเงื่อนไขแบบนี้เชื่อไหม สามีรัก
อ่าสามีรัก
และก็รักกันทั้งคู่เพราะถ้าคุณทานซูเปอร์แม็ก ปึงปังดึงดังและก็สามารถกิจกรรมร่วมรักร่วมเพศของคุณเนี่ยสำเร็จสมดังเป้าหมาย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะเอาไว้ว่าใครอยากดูรายการดีๆเคล็ดลับดีๆก็ต้องติดตามชมรายการเพิ่มรสเพิ่มรักเวลาดีๆแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับวันนี้ผมชายแฮกครับ
อืม บิวลาดิชัดค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ